ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 4 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ โฟเดนยกซานโชเจ๋งฟอร์มพุ่งกับเสือเหลือง โดยกันนี้ฟิลโฟเดนกองกลางของแมนซิตี้ยกย่องเพื่อนเก่าอย่างเจดอนซานโชที่แบกความกดดันแต่สามารถโชว์ผลงานกับดอร์ทมุนด์ได้อย่างดีเยี่ยม โดยกันนี้ซานโชลาเรือใบไปค้าแข้งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตั้งแต่ปี 2017 และก็ประเดิมสนามกับเสือเหลืองในวัยเพียงแค่ 7 ปีเท่านั้น ซึ่งทางโฟเดนได้เผยมาว่ามีความกังวลถึงเพื่อนร่วมรุ่นมาว่าจะไปไม่รอด แต่ซานโชก็แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยม และก้าวขึ้นมาเป็นยอดดาวรุ่งในปัจจุบันนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมเฝ้าดูเจดอนซานโชตอนที่เขาย้ายไปดอร์ทมุนด์ซึ่งซานโชคนนี้ได้กล่าวหลังจากที่ทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งในทีมชาติอังกฤษ ซึ่งมีนักเตะหนุ่มไม่มากนักที่ได้เล่นในระดับนั้น ผมประทับใจเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าทุกๆปีผู้เล่นอายุน้อยจะได้โอกาสเล่นเกมใหญ่มากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นเด็กอายุน้อยได้โอกาสประเดิมสนาม มันแสดงเห็นมาว่าเด็กจากอะคาเดมี่ที่มีโค้ชยอดเยี่ยมสั่งสอนพวกเขาในสิ่งที่ถูกต้อง และพวกเขาก็ได้โอกาสในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะผมเป็นว่างี้โฟเดนคนนี้จะยกซานโชนั้นเจ๋งจริงนะฮะผมฟอร์มพุ่งมากเลย เอามายั่วให้ทางโซชาน้ำลายหกกันอีกครั้งนะฮะว่าฟอร์มของเขานั้นเจ๋งจริง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นักเตะคนไหนได้และก็เสียผลประโยชน์จากการมาของดอนนี่ ฟานเดอเบก โดยการมาของดอนนี่ ฟานเดอเบกนั้นผมช่วยทำให้นารอมโอเล่ กันนโซชานั้นมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นในแผงมิดฟิลด์ และเพิ่มมิติในการเล่นให้กับทางทัพปีศาจแดง เมื่อนักเตะนั้นผมจะได้ประสานงานร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับทางพอล ป็อกบาในการสร้างสรรค์เกมให้กับแนวรุกของทีมนั่นเอง โดยนักเตะวัย 23 ปีคนนี้ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงสัปดาห์นี้ หลังจากที่แมนยูจับตาฟานเดอร์บิกมานานเกือบ 2 ปี จนในที่สุดก็สามารถจับเจ้าตัวเซ็นสัญญากับทีมได้ด้วยเสนอราคาเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,520 ล้านบาทเท่านั้น อย่างไรก็ตามการมาของทางฟานเดอร์บิกคนนี้ย่อมส่งผลกระทบทั้งดีและก็ร้ายนะฮะให้กับผู้เล่นที่อยู่ในทีม โดยผู้เล่นบางคนจะได้ประโยชน์อย่างมากกับสไตล์การเล่นของดาวเด่นคนนี้ ในขณะที่อีกนักเตะบางรายนะฮะอาจจะต้องพบกับฝันร้าย และถึงกับต้องหมดอนาคตในโรงละครในความฝันกันเลยทีเดียว โดยเริ่มจากนะผมคนที่ 1 กันก่อนดีกว่า พอล ป๊อกบาได้ประโยชน์เต็มๆ จะว่าไปแล้วหลายๆแมตช์ที่แมนยูแพ้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับทางปอล ป๊อกบาโดยในช่วงต้นฤดูกาลนั้นมีหลายเหตุผลสำคัญที่ทางปีศาจแดงแพ้ เป็นเพราะดาวเตะเลือดเฟรนช์คนนี้ ซึ่งไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย แถมยังต้องกลายเป็นแพ้รับบาปนะฮะเมื่อทัพผีแดงทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นั่นเอง การที่ทางปอล ป๊อกบาจะงัดฟอร์มเก่งออกมาได้นั้น เขาต้องมีคู่หูที่มีฝีเท้าระดับพระกาฬ เช่นเดียวกัน ซึ่งนักเตะคนนั้นต้องแบกรับความรับผิดชอบ และก็มีฝีเท้าที่สามารถสนับสนุนการเล่นของเขาได้นั่นเอง นั่นทำให้มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ไม่ต้องแบกรับหน้าที่ในฐานะกองกลางตัวคุมจังหวะหรือ Box to Box และก็ Playmaker ตลอดเวลา โดยสำหรับการมาของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำให้ทีมมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะป็อกบ้าซึ่งกลับมาเรียกความฟิตได้ทันทีในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้สำหรับการทำงานร่วมกันกับดาวเตะชาวโปรตุเกสทำให้ป็อกบ้าคนนี้เรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อีกครั้ง ในขณะเดียวกันการที่ผีแดงได้ตัวฟันเดอร์บิกคนนี้ ซึ่งเป็นนักเตะที่มีเทคนิคชั้นยอด และมีไหวพริบในการเล่นฟุตบอลที่ดีเยี่ยม จะยิ่งทำให้ในพื้นที่ในแดนกลางของแมนยูนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญจะทำให้ป็อกบ้าคนนี้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นไอ้แจ้เจสซี่ลินการ์ดเสียประโยชน์อย่างแน่นอน หากย้อนไปในช่วง 3-4 ปีก่อนหน้านี้นะผมแฟนบอลคงจะเห็นด้วยนะฮะ ที่จะยกย่องไอ้แจ้เจสซี่ลินการ์ดคนนี้ ในฐานะหนึ่งในนักเตะตัวรุกที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะลีลาการกระชากลากเลื้อย และความรวดเร็วของเขาสามารถปั่นป่วนเกมรับคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยม โดยกันนี้ลินการ์ดมีสายตาเฉียบคมในการจ่ายบอลทะลุช่องนะฮะ สามารถสร้างสรรค์การเล่นบริเวณริมเส้นได้อย่างยอดเยี่ยม วิ่งหลุดกับดักล้ำหน้าได้ดี กระชากบอลเข้าไปในพื้นที่ที่กองหลังไม่สามารถรับมือได้ และยังมีศักยภาพในการจบสกอร์ที่เฉียบคมอีกด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วในตัวของลินการ์ดในยุคปัจจุบันนี้ เพราะตลอดช่วง 18 เดือนที่ผ่านมา นักเตะไม่อยู่ในฟอร์มเก่งอีกต่อไปแล้ว และก็แทบจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับแมนยู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่ผ่านมา ที่สำคัญการมาของฟันเดอร์บิกนั้นยิ่งทำให้ลินการ์ดคนนี้ต้องพบกับแรงกดดันมหาศาล เนื่องจากสตาร์ชาวดัตช์คนนี้เป็นนักเตะที่สามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งในมิดฟิลด์พร้อมทั้งเต็มไปด้วยการเล่นที่ฉลาดหลักแหลม อ่านเกมได้เด็ดขาด และยังมีเทคนิคแพรวๆนะผมเพื่อช่วยครองเกมให้กับทีมนั่นเอง คนที่ 4 มาคัส แรชฟอร์ดได้ประโยชน์ โดยการย้ายมาของทางผู้เล่นตำแหน่งกองกลางอย่างฟันเดอร์บิกคนนี้ย่อมส่งผลดีมากกว่าการที่เจดอนซันโชเป้าหมายอันดับที่ 1 ของทีม เพราะนั่นหมายความว่ามาคัส แรชฟอร์ดนะฮะยังคงเป็นตัวเลือกแรกตำแหน่งแนวรุกริมเส้นของทัพปีศาจแดงเหมือนเดิม ที่สำคัญการได้กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์คนนี้มาเสริมแกร่ง ยิ่งช่วยทำให้โซชานั้นสามารถวางหมากในแต่ละเกมได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะหากเขาอยากจะเลือกแผนการเล่นที่ใช้กองกลางแบบไดมอนด์ นอกจากนี้แรชฟอร์ดยังสามารถปรับเปลี่ยนไปเล่นเป็นหน้าเป้าแทนอองโตนี่ มาร์ซิยาลก็เป็นได้ จะว่าไปแล้วระบบการเล่นของโซชาก่อนหน้านี้นั้น ช่วยดึงศักยภาพของแรชฟอร์ดออกมาได้อย่างเต็มที่ ที่สำคัญการได้ฟันเดอร์บิกมาช่วยสร้างสรรค์เกม ยิ่งเพิ่มโอกาสให้กับหัวหอกทีมชาติอังกฤษคนนี้ได้ระเบิดฟอร์มเก่งออกมามากมายยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครั้ง โดยงานนี้นะผมแรชฟอร์ดสามารถจะยืนหาพื้นที่ว่างในแนวรับคู่แข่งได้มากยิ่งขึ้น และก็มีโอกาสที่จะจบสกอร์สวยๆให้กับทีมได้เป็นกอบเป็นกำยิ่งกว่าซีซั่นที่ผ่านมาซะอีก คนต่อมาก็จะเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่คนนี้เสียประโยชน์อย่างแน่นอน ฤดูกาล 2018/2019 สกอตต์แม็กโทมิเน่นั้นได้รับการคาดหมายมาว่าจะเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตของทางแมนยู อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทำให้พัฒนาการของนักเตะนั้นหยุดไปบ้างนะฮะ และส่งผลให้เจ้าตัวต้องหลุดตำแหน่งไปโดยปริยาย การได้รับอาการบาดเจ็บในฤดูกาล 2019-2020 นั้นทำให้พัฒนาการของเขาหยุดชะงัดลง และเขาก็กลายเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆนะฮะในตำแหน่งกองกลางท่ามกลางความกังขามาว่าเขาเป็นกองกลางแบบไหนกันแน่ ระหว่างคนที่คอยยืนช่วยแนวรับ หรือคนที่ออกแนวเคลื่อนที่ไปมาแบบสไตล์ box to box หมายว่าแม็กโทมิเน่คนนี้จะหายเจ็บกลับมาในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นก็ตาม แต่เขาก็ไม่สามารถสอดแทรกตำแหน่งตัวจริงได้ เพราะเนมันยามาเตสกับเฟร็ดทำผลงานได้ดีในช่วงเวลาดังกล่าว เช่นเดียวกับทางปอลป๊อกบาและก็เฟอร์เดสที่เล่นกันได้อย่างเข้าขากันในเกมรุก ด้วยเหตุนี้ทำให้กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นไปอีกนะฮะ เมื่อฟันเดอร์บิกย้ายมาร่วมทีม อย่างไรก็ตาม ด้วยอายุเพียงแค่ 23 ปี เจ้าตัวยังพอจะมีเวลาพิสูจน์ตนเอง แต่สำหรับตอนนี้ เขาอาจจะต้องทำใจกับโอกาสที่จะได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกคงจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คนต่อมาก็จะเป็นดานิเอลเจมส์คนนี้ก็เสียประโยชน์ เจมส์เป็นนักเตะที่สร้างความเซอร์ไพรส์อย่างมากมายหลังย้ายมาจากสวอนซีซิตี้โดยเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วนะฮะ แต่หลังจากนั้นผลงานค่อยๆ drop ลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายต้องกลายสภาพเป็นยางอะไหล่ในซุ้มม้านั่งสำรองนั่นเอง โดยนักเตะชาวเวลคนนี้ต้องสูญเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับเมสันกรีนวูดซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ที่โซชาดันเขาขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ จากนั้นไม้เขียวคนนี้ก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เจมส์นั้นต้องนั่งหงอยเป็นไก่เหงานะครับผมที่ซุ้มม้านั่งสำรองกันต่อไป การที่แรชฟอร์ดและก็กรีนวูดทำผลงานได้ดีนั้น หมายความว่าตำแหน่งแนวรุกริมเส้นไม่มีพื้นที่ว่างให้กับเจมส์อีกต่อไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นการที่เรดเดวิลได้ตัวฟันเดอร์บิกเข้ามา ยิ่งทำให้อนาคตของปีกดาวรุ่งทีมชาติเวลคนนี้ต้องมืดดับลงไปเรื่อยๆนะฮะ โดยเฉพาะการที่โซชามักจะใช้แผนการเล่นในระบบ 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 นั่นหมายความว่าแดนกลางจะประกอบไปด้วย3มิดฟิลด์จอมสร้างสรรค์เกมได้แก่เฟอร์นันเดส ป็อกบา และก็ฟันเดอร์บิกส่วนแนวรุกนฤอมมี3ประสานดวงใจก็คือมาร์ซิยานแรดฟอร์ด และก็กรีนบูช ฉะนั้นสิ่งที่เจมส์ต้องทำก็คือทำใจนะฮะ ในการเป็นตัวสำรองกันต่อไปนั่นเองครับ โอ้โหนะฮะ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผม นักเตะคนไหนจะได้ประโยชน์และก็คนไหนจะเสียประโยชน์นะฮะ จากการมาของดอนนี่ฟันเดอร์บีกนี่แค่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้อูปาเมกาโนมาอีกคนนะฮะ และก็ซันโชมาอีกคน งานนี้จะไปอยู่ไหนกันครับ นักเตะแมนยูตัวจริงทั้ง 11 คนนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ งานนี้เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ลิเวอร์พูลไปไหนซะแล้ว ลือหึ่งแมนยูเดินหน้าเจรจาคว้าเตียโก้อันคันทาราจากทางบาเยิร์นมิวนิก โดยงานนี้สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวว่าได้เดินหน้ายื่นข้อเสนอให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกเพื่อคว้าตัวติอาโก้อัลคันทารามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย 29 ปีคนนี้ไปร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะตามการรายงานจากบิลสื่อในเยอรมนี โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของติเอโก้กับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 นี้ และจะทำให้ทัพเสือใต้เสียเขาไปแบบไร้ค่าตัว หากไม่สามารถปล่อยแข้งรายนี้ออกจากต้นสังกัดก่อนเวลาดังกล่าวนั้น ท่ามกลางข่าวลือหนาหูกับทางลิเวอร์พูลตลอดช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะกลายเป็นปีศาจแดงที่เข้ามาร่วมแจมในดีลดังกล่าว ซึ่งพวกเขาได้เดินหน้าหารือกับทั้งสโมสร และก็เอเจนต์ของมิดฟิลด์แดงกระทิงดุรายนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยทั้งนี้ฮันซีฟลิกกุนซือของทางบาเยิร์นนะผมได้ให้สัมภาษณ์ผ่านบิลเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาว่า เขายังไม่ได้พูดคุยกับติเอโก้เลยนับตั้งแต่เสร็จศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศแต่อย่างใดรวมทั้งยืนการมาว่าลูกทีมรายนี้จะบอกลาต้นสังกัดในอนาคตอันใกล้นี้ โดยรายงานจากสื่อหลายสำนักชี้ไปที่ทางเดียวกันมาว่าบาเยิร์นนั้นได้ตั้งค่าตัวกองกลางเชิงสูงรายนี้ไว้ที่ประมาณ 29 ล้านปอนด์โดยทั้งหงแดงและก็ปีศาจแดงยังไม่สามารถยื่นข้อเสนอระดับดังกล่าวให้กับยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาได้แต่อย่างใด เป็นว่างานนี้นะผมแมนยูนะฮะมีข่าวร่วมแจมติเอโก้อัลคันทาร่านะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะดีลนี้สำเร็จรุ่ล่วงไหม และนี่ก็เป็นการรวบรวมข่าวแมนยูในช่วงเย็นนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะฮะผมติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ